สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Trasher Bangkok ค่ะวันนี้เราจะมา React เพลง
Boom Boom Bass
Boom Boom Bass
ไลจือ
เย้
น้องข้าว
ไป
First mini album Rising is out เขาบอก
เอ
เออเขาเขียนมาแล้วว่าเนี่ย
อ
track list ทั้งหมดก็คือมี Boom Boom Bass Silent Impossible อะไรวะ Nine Days Honestly
Nine Day
Honestly One Kiss Talk Sexy
One Kiss อุ้ยเพลง One Kiss ดูแบบ
Love 119
อะไรประมาณไหน
ก็ที่แบบเราเห็นกันมา
อุ้ยเรามี MV ก็เกือบจะครบเลยนี่
Impossible
ก็ทำให้ครบไปเลยสิ
เหลือ One
กลัวอะไรล่ะ
One Kiss มีเป็นแบบ
Honestly
เป็นในนี่เป็น performance แบบ live
ไอ้นี่ไง มันเป็น performance นะ
อ๋อขยันมาก
performance อะไรบางอย่างที่แบบ
เหมือน Nine Day
น้อง
ร้อง
มั้ง
ข้าว
ไม่รู้อะถ้าจำไม่ผิด
เออจำไม่ได้ที่น้องร้องอ่ะเนาะ
Nine Day Honestly อะไรนั่นแหละประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนั้นร้องเพราะมาก
อุ้ยน้องขยันน่ะจนรวมอัลบั้มได้แล้วอ่ะ
กรุบกริบ น้องขยัน เยอะนะ
เยอะ
8 เพลงอะนะ
อืม
เต้นแรงไปแล้วกี่เพลงสี่เพลง
10 มี8เต้นแรงไปแล้ว10
คือกับเพลงเนี้ยไม่ค่อยรู้ข้อมูลมากบอกตามตรงแต่ว่าเห็น teaser ที่เขาหยอดมาแบบตลอดหนึ่งเกือบหนึ่ง week เนี่ยก็ไม่เบา
ไม่
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบ
เบา
เอ๊ะทำไมโตกันไวจากเด็กหนุ่มที่โดดในบึงตรงนั้น
เออ
แล้วมาปัจจุบันนี้
แป๊บเดียวเอง
เมื่อปีที่แล้วเองเนาะ
ก็แบบ เอาไปที่แล้วโตไวมาก
ดูเลยดิเหอะ
Boom Boom Bass เขาก็ยังแบบเพลงเขาก็แบบเน้นอะไรอย่างงี้นะ
มีเรื่องความเพลงนะ
กีตาร์ Boom Boom Talk Sexy อ๋อไม่เกี่ยวโอเค
เออเออ
มา
ก็อาจจะเกี่ยวกันนะ ที่ไหนหรอ
ที่มีกีตาร์ ทะเลทรายท่านหนึ่ง เบสต่างหาก
กีตาร์ของพี่วอนบินในกีตาร์อุ้ย
เบ
ต่างหาก
ส
เบส
เขาอุตส่าห์ชื่อบู
อ๋อเพราะมันเป็น
เอามา
บู
บูเบสอะเนาะ
จากนอกโลกไง
ไปแล้วพูว้าย
ไฟแดดแดด
ว้าย
โอ้
โหคนลุกแล้วอะ
เกิน
โห
อุ้ย
โห
อุ้ย
ย
น่ารักมากอุ้ยไฟ
น่า รักมาก
โอ้โห
อุ้ยหล่อมาก
โอ้โห ว้า อุ้ยโจโรโอ้โหโจโรเท่มาก
ชาโทน่ารัก ไอ้ตอนนี้ยังผมยังตกอยู่อ่ะคุณแม่
โอ้โห
ว้าย
อะไรครับเนี่ย อุ้ย
Boom Boom Bass
ว้าวโอ้โห
โอ้โหเสื้อหดไปหมดทั้งวง
โอ้ย โอ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
ไฟอันนั้นไฟจะตั้งไฟจริงอะ คือน่ารักหมด
จริง
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยพี่เฮ้ยชันทรง
สองชั้น
ชานทรงชานโอ้จำชื่อมั่วเลย
ต้องชาน
อุ้ยสองชั้นหล่อมากอุ้ยพี่โชทาโร่
โอ้โห โอ้ยโชทาโร่
โลโอ้ยโอ้ย
โอ้ยน่ารักมาก ตัวใหญ่มากอะ
โอ้โห อันตันหล่อมากโอ้โห
แอนเออน่ารัก โอ้ยโซทาโร่อะ
โอ้ชาโร่อะ
แค่แขนโซฮีอ่ะ
ไม่ได้แพ้โซฮีมากเลยอ่ะ
โอ้ยน่า
กูชอบโซฮีลูเมีย
แม่พี่ให้น้องหินเราอยู่ไหนเนี่ย
นั่นสิ
น้องหินนี่นี่นี่
โอ้
นี่ไงน้องหินมาแล้ว
เอาเดี๋ยวนะน้องหินมาเข้าแบบนี้อีกแล้วอ่ะโอ้โห
อืม
โห
โห
โอ้
เอาส่งไปนอกโลกเลยเหรอลูก
โดนดูด
บุมบะดะบุมบุมบุมเบส
อุ้ยมีความจังหวะดนตรีแบบ
เออ
ก็ยังมีความเป็นไรนะ
ใช่มันมีอยู่
เออ อุ้ยอันนี้
อุ้ยหล่อมากเลยอ่ะ
น่ารักหล่อมาก
เฮ้ย
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
อะไรเป็นอะไรเอ้ย
กางเกงหนังด้วยเหรอ
เฮ้ย
อันนี้เกินมาก
เฮ้ย ทุกคนเลย
โอ้โห โอ้โหวันบินอะ
โอ้
อุ้ยน่ารักมาก
ย โอ้ย กระบังลมน้องอะ
กระบังลม
ตรงเนี้ยเขาเรียกกระบังลมมา
<laughs>
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เหี้ย แล้วทำไมเอาเอวน้องมาเล่นกับใจเราอย่างเงี้ย
อะไรก็ไม่รู้อะเสื้อผ้าเล่นกับใจคนมาก
บ้า
ไปซื้อที่ไหนอะเสื้อมันหดขนาดนั้นนะ
เสื้อเด็กเบบี้ทีไงกำลังมา เสื้อเบบี้ทีกำลังมาน้องข้าวก็เลยต้องใส่ปล่อยให้เขาใส่เต้นได้ยังไง
เป็นเพลง วันนี้เป็นแบบเรา react ช้าไปหนึ่งวันยังเป็นแบบเพลงก้าวมาแรงเพลงมาแรงอันดับ
ก้าวมาแรง
โอ้ยหล่อมาชอบเพลงด้วย
9
หล่อมากเลยอ่ะ
อุ้ยเพลงดีมาก
เพลงดีมากเลย
เพลงดีมากเลยอ่ะ
คือก็
มีความแบบไอ้นี่มาก
คือถามว่ามันจะแบบไม่ได้หนีจาก Get a Guitar มันก็ยังมี pattern อะไรแต่ว่ามันก็เป็นอีก
ใช่
vibe หนึ่งแบบ
อืม
มันก็มีท่อนแบบเราอยากร้องอ่ะ
เออเออ
Boom บะ Boom Boom Bass
แต่ก็น่าเกตกีตาร์แต่อันนี้มันเป็น Boom Bass อะแล้ว
Boom บะ เอ อมัน
มันจะเป็นอีกโทนหนึ่งอะ
อืม
ที่รู้สึกว่าเออ
เออ
อืม
มันแบบมีความแบบ pattern Get a Guitar แหละแต่นี่รู้สึกว่า
เออ
<coughs> ถ้าเต้นของ RIIZE อะเอกลักษณ์ของเขาเส้นของเขาคือท่อน
เส้น
hook อะเขาจะใช้แบบขา
อืม
ตลอดเลยอะแบบ
อืม
เออเออเออ
แบบหมายถึงว่าถ้าแบบภาพรวมในการจำอะเออ
สับสับสับเหรอเออมัน
เออ
มันจะเป็นขาหมดเลยเวลา
เหมือน ตอนที่
hook อะ hook
เขาใช้ขาเยอะอ่ะน้องน้องข้าวอ่ะเขาใช้ขา
เขาใช้ขาเยอะ
เออ
เยอะมาตลอด เนี้ย MV ก็น่ารัก
พอแต่ซองชานนะเกินไปมากเลยอะ
สนุก เกินไปตั้งนานแล้ว
แต่เกินไปทุกคนแหละ MV เนี้ย
จริง
หล่อมากกับทุกคนแบบ
จริง
ๆหล่อมากแต่ฉันว่าน้องหินน้อย
ๆ
หล่อ
ไปหน่อย
ใช่อึนซอกอะ
เกินอ่ะ
อีกแล้ว
โดน
แล้วเขาก็
อ่ะ
หายไปอีกแล้วว่า
มาอยู่แรกๆนะแม่
ไม
มันมากจากก็คือแบบ
่
ตั้งแต่เพลง Impossible เลยเว้ย
ใช่รอบเพลงที่แล้วใช่ป่ะ
ใช
นี่คุณแม่
่
ไม
แอน่
แต่มันไม่เยอะมากแบบความเด่นมัน
มันไม่เยอะมันหมายถึงว่ามันเนี่ยโอ้โห
<laughs>
เกินมากอะแล้ววันบินตัดผมสั้น
หูอันนี้โชทาโร่น่ารักมากเลย
โจทาโร่น่ารักมาก
โช โชน่ารักมากชอบ
โชทาโร่น่ารัก
โซฮี
ที่แบบเป็นผมชี้ๆอ่ะ
มาก
โซฮีอ่ะน่ารักมากน่ารักแบบน่ารักมาก
เนาะ
โซฮีเหมาะกับคอนเซปต์นี้มากแบบเสื้อผ้านะ
ใช่โซฮีสภาพดีมาก
อืม
ก็หล่อหมดอะดีหมด
ตัวเล็กตัวผอมลงแล้วแบบเหมือนเข้าที่เข้าทางเนาะ
เออหน้า
เออ
เหมือนก่อน
เป๊ะมากเลย
มากหน้าเป๊ะมาก
แอนตันอะแอนตันก็น่ารักมากมากอยู่แล้ว
แอนตันน่ารักสุดๆแอนตันตอนเล่นเล่นคีย์บอร์ดน่ารักมาก
เธอ คือเรารู้สึกว่าแบบ RIIZE มันแบบน้องแบบมันดูธรรมชาติมากๆเลยอ่ะ
อืม
มันแต่ก่อน SM คือเขาไม่ได้แบบมันล็อก pattern มากกว่านี้ปะ
เราอะไม่แน่ใจนะว่าแบบเรื่องหลอก
ใช่ปะ
pattern อะไรแต่แค่เรารู้สึกนี่หนูแค่รู้สึกว่าเขาคงหาแบบความหล่อที่มันลงตัวแล้วก็แบบ
อ่า
คงไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอะคงไม่ได้มีความว่าที่ว่า visual แบบ
เออ
อย่างเงี้ย
ใช่ปะ
เออแต่ว่ามันคงนี่ว่าด้วยยุคเทรนด์แหละมันคงแบบ
visual อยู่แล้วเนี่ย
มันเป็น visual อยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ visual ที่แบบเป๊ะแบบหุ่นแบบ
อืม เออ
อย่างซีวอนเมื่อตอนแบบ10 ปีที่แล้วมันก็เกินไปนิดนึงอะแม่อะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ไหม อ่
ไม่แต่ก็ปรับเข้า
เข้าใจปะ
า
กับยุคสมัยแหละไม่ได้เชิง
เออยุคสมัยเด็กเออเนี่ยมันก็แบบเดี๋ยวนี้เด็กสมัยนี้ก็แบบมีแบบหลาย character หลายแนวอะไรเงี้ยแต่ว่าเออเขาที่เข้าทางดี
เนาะเพลงก็
อืม
ที่สุด
ดีอ่ะ
อืม
แล้วแบบสิ่งที่มากับน้อง RIIZE ทุกครั้งก็คือเสื้อผ้า
ที่ดี ที่หด
ซึ่งเสื้อผ้าเขาอะ
สำหรับที่หด
เสื้อผ้าเขาอะมันเวลาที่แบบเป็นชุดคอนเซปต์จริงๆที่แบบว่า
เออ
มันไม่ได้เยอะด้วยอะ
เออ
มันไม่ได้ถมอะ
เนาะเนาะเนาะ เสื้อขาวเนี่ย
แต่ว่ามันน้อยและจำ
อันนี้เสื้อขาว baggy jeans เมื่อกี้มีเสื้อ baby tee กับเกงหนัง
<laughs> เออ เออ
เออเขาดูดีว่ะอันเนี้ยเพราะว่าใน
เสื้อใหญ่
MV ก็ดูมีแบบเขาเรียกว่าอะไรวะแบบกอดจราจนอะในข้าง
อืม
ในร้านดนตรีเหรอ
หลังอะเออมีแบบมีม็อบมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
นี่แค่รู้สึกว่าเขาอะทำภาพ MV มาให้แบบ ต่างจากแบบ NCT อะไรเงี้ย N คือแบบเออมันถึงเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนภาพ
ใช่ไหม
MV ของ SM มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบคล้ายๆกันอะแต่นี่รู้สึกว่าของไลจือมันจะเป็นอีก
เรื่องราวข้างนอก
เออมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งอะ
ใช่ไหม เออเออเราก็เลยรู้สึกแบบมวลรวมมันเป็นอย่างนั้นทำให้เรารู้สึกแบบ
ทำมันเลยดูธรรมชาติที่บอก
ดูธรรมชาติดูสบายสบายดูเป็นไลฟ์สไตล์อ่ะ
ไม่ได้แบบว่าเออเป็นบอยแบนด์แบบ
เออ
เออ
เออแบบตอน NCT ก็ยังมีความเป็นแบบในกราฟิก
เออ
ใช่
CG สตูดิโอ
เรารู้เลยว่าแบบ NCT อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ลายของไลจือมันมีแบบความแบบความ
เออ
cinema นิดนึงอะ
เออใช่
เออใช่
มีการเล่นละครเกิดขึ้น
เออมีแบบในเรื่องของทางภาพแสงเนี่ยนะคิดว่านะ
เออ
อ๋อเพลงก็มีความเป็นเรื่องของ
เออ
music move
ใช่
groove ไปอะไรอย่างงี้ค่ะสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงเตี้ยลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเราอะ
โปรงชึงโปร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 งชึ
เอ
เหมือนเรา
งอะเนาะภาษาไทยอะแต่เขาเป็นแบบบูมบะดุมบูมเบสอะ
อประมาณนั้นนะปลงปลงปลงชื่นมาไปบัมบูมบูมมา
เออเรามันแบบปง
เออใช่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 
อืม
ปรงปรงปงชึงจะปงชึงปงปงปงชึงจะ
เหมือนเราอะเคยคุยกันว่าจริงๆอะลายจืดอะเวลาทำ MV เอ้ยเวลาทำเพลงอะจะเป็นเหมือนเพลงที่ย้อนยุคมีความติดแบบ ย้อนย้อนไป
นิดนึง
ติดเก้าติดเก้า
อะไรเงี้ยเออ พี่ว่าเพลงนี้มีแบบ
มี
มี
ฟังแล้วรู้สึกถึงยุคไหนไหม
รู้สึก
ตรงปลงปลงปงถึงอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ประมาณถามว่าก็ยังดูมีความ90ไหม
มี
เออ
อืม
90 2000มี
แบบติดแบบนี้ตลอด
จังหวะ
ความ
เลยเนาะ
เต้นนะมันก็ยังอ่ะก็ไมเคิลแจ็คสันแหละ
ใช
เออ
ถ้าเขาอะเขาก็คงคอนเซปต์มาอยู่ตลอด
เอ่อ
เออ ก็เป็นวงแบบ feel แบบถ้าก็อ่ะถ้าใหม่ขึ้นมาหน่อยมันเหมือนแบบ One Direction สมัยแบบ
อ่
แรกๆอ่ะ
แต่ว่าดนตรีอะหนักกว่า
า หนักกว่าเพราะว่าเขาใส่ความแบบมีความ
หนักกว่า เออ
ใช่
T-pop ที่มัน
ใช่
ป๊อป
ต้องเต้นนะเนาะ
ใช่
กว่าเออมันก็จะ
เออ
feel นั้นรู้สึกได้คุณชิน
อืม
อืม
กับมนุษย์90
ชอบอ่ะ
<laughs>
ชอบ
คือเขาก็ต้องเล่นเพลงนี้ที่เมืองไทยด้วยสิ
ทำไม
ไม่ไปอ่ะ
บางตัวบัมไม่ทัน เสียใจมาก
เราคอมมาเนี่ย เราซื้อ member เราจะได้ซื้อได้สองใบ
เออ คือปกติก็จะชอบเป็นคนอะไรแบบเนี้ย
เราไม่ได้คุ้นชินกับบ้านเซตเอ็มไง
เออ
member ซื้อได้แค่ใบเดียวแล้วเราก็ท้อใจว่าเรา
อ๋อ
ถ้าไปคนเดียวมันก็เศร้าไม่รู้จะกรีดกับใคร
เออแล้วไม่แล้ววันนั้นน่ะก็เข้าไปกดแล้วมันก็หายพึบไปกับพริบในพริบตาด้วยไง
อืม
เราตัวเราอ่ะไม่ได้เคยไม่ได้ไป
ไม่เคยไปคอนเอสเอ็ม
ยังไม่เคยไปเอม
คอน SM เลยพูดกันตาม
เลย
อ๋อนี่เป็นแค่ซูเปอร์จูเนียร์
ตรง เออซึ่งมันก็นานมากแล้ว เออแล้วเราเพิ่งแบบมาแบบติ่งน้องข้าวจริงจังอะไรอย่างเงี้ย
เออว่าจะแบบไปดูแล้วก็ไม่ได้แบบจะไปแย่งชิง VIP ด้วย
เออเออเออ
ใช่แค่อยาก
เอออยากแบบ
อย่า
อืม
เขาแบบเราเขาจะไปเจอฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอน้องอย่าไปกรีดอย่าไปฟังไปอย่าไปเต้นเต้นนะ feel อ่ะ
นั่นแหละ
แต่ประมาท
ประมาทไปหน่อย
ไม่มีใครจะ
จริง
feel กูเลยเขาเอาจริงกันหมด
เขาเอาจริงสิเขาเอาจริงกันอยู่แล้ว
ซึ่งพอเป็น all ticket อ่ะมันมีความแบบน่าจะได้อ่ะเออ
เออมัน5 4 3 แล้วก็ลุยเข้าไป
มันไม่ต้องเข้าคิวเหมือน
ไม่ต้องมีอีเขียว
ไทยทิเก็ตอ่ะเออก็คิดว่าจะได้โอ้โห
อืม ประมาทไปหน่อย
และสองรอบด้วยแต่สองรอบทันเดอร์โดมไง
มันเล็ก
รอดู
อิจฉาเลยอ่ะอิจฉาคนที่จะได้ไปดู
รอดูเพลิน
จริง
มันต้องดีดีมากๆแน่เลยอะ
อืม เป็นแม่น้องข้าว
เราดูก่อนเผื่อมี resale กรุบกริบ
เออว่ากันโอเค ก็ใครดูแล้วเป็นยังไงนะคะ <laughs> ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และติดตามทุกๆช่องทางของ Trasher ที่มีด้วยค่ะ
เออ
วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย